อันแน่ เอออันนี้เขาเอ้ยนี่เขาทำอะไรกันวะเฮ้ย ทำไมรถเขาจอดเต็มเลยอ่ะ อะไรวะน่ะ ทำไมเขาต้องจอดกันวะ งงเลยวะ จอด อะไรกันน่ะ เขาจอดอะไรกันครับ
ส่งครับ
ฮะ
ขนส่งครับ
ขนส่งอ๋อ ขนส่งขนส่งอะไรวะ โอ้มีไปหมดเลยเจ๊ งงเลยจอดเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห ไม่เคยเจอเลยฮะผมวิ่งมาหลายครั้งแล้วผมไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับผม เยอะมาก แน่ อ๋อรอตำรวจ รอขนส่งเก็บกลวย เยโด อ๋อไม่กล้าผ่านกันเลยจอดกัน เยโด มันเป็นวิถีใหม่แห่งการขับเยเช่ โอ้โห โอ้โห อันแน่โอ้โห รอกันหมดเลย
โอเคครับผมก็โอ้โหมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะกับกลุ่มพี่ๆ X Max กลุ่มนี้นะครับผมดูดิโอ้โห บิดกันกระจุยกระจายเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ตรงเราก็ตามพวกพี่เขาก็ ไม่ค่อยทันหรอกครับแต่ก็เดี๋ยวจะมีคลิปหน้านะครับผมที่ไปหมอบเล่นกับพวกพี่เขานะฮะแต่คลิปนี้ก็จะเป็นการนั่งขับชิวๆดันยาวๆกับพวกพี่เขานะครับผมเพราะว่า เราเพิ่งเจอกับพวกพี่เขาเนี่ย ใหม่กำลังเจอกันแบบแป๊บเดียวเลยนะฮะเราจะเข้าไปแบบไปอยู่ในกลุ่มเขาก็เลยก็ไม่ใช่นะครับเราขอตามตูดก่อนนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้ทำความรู้จักอะไรเลยนะครับผม ผมก็ยังเขินๆอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยมีกลุ่มแบบนี้เลยแหละเอาตรงนะครับก็ ขอบคุณมากครับที่มิตรภาพดีๆสำหรับกลุ่มพวกพี่ กลุ่มนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะ โอเคก็เราขอดันยาวๆกันดีกว่านะครับผมเพราะว่ารถเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเบลเกิดดันมา 200-300 โลแล้วยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับแล้วมาให้พี่ขับต่อเนี่ยก็ เดี๋ยวจัดให้ยาวๆครับผม โอเคมีคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าอีกนะครับติดตามคลิปหน้าด้วยนะฮะเป็นคลิปหมอบแบบมันสุดๆนะฮะเล่นกับกลุ่มพวกพี่เขานะครับผม โอ้โหแบบมันสุดๆเลยนะครับ ก็นั่นแหละถามว่ากินน้ำมันไหมกับคันนี้นะครับก็ ยัง ผมยังไม่เคยขับรถแบบเดิมๆอ่ะเพราะว่าแบบเบลกึมันซื้อมาวันเดียวแล้วมันก็แต่งเลยนะครับผม มันก็ไล่ข้างโอเพ่นเลย มันยังไม่ได้ลองแบบไกลจริงๆนะฮะสำหรับ X-Max แบบ X-Max แบบเดิมๆนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะได้ประมาณสัก300อัพขึ้นแน่นอน300กิโลขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับน้ำมันถังหนึ่งของ X-Max นะครับแต่พอไล่ข้างมาแล้วเนี่ย ผมขี่อยู่ประมาณ 250-300 กิโลนะครับ นั่นแหละอยู่ประมาณนั้นอยู่ในระยะทาง 250 กิโลถึง 300 กิโลนะครับน้ำมัน E85 นะน้ำมัน E85 ถูกกว่า เบนซิน 95 ด้วย มันก็ชดเชยกันได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วแถมไม่พอ E85 เนี่ย มันยังมีแบบว่า มันเป็นน้ำมันเย็นนะที่เขาพูดกันมันเป็นน้ำมันเย็นแล้ว มันถนอมเครื่องได้โอเคนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลยฮะ
No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you said myself that this is the last time. I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth. Ooh, now I'm on the ground. I know the truth. The truth.
ไปนะไปนะ
I'm shaking now, 'cause you say those things that shut me up. Got no clue what you have found. On a rosy arms, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you said myself that this is the last time. I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. This feeling inside, butterflies.
Here we go.
ไป <laughs> ก็เป็นมิตรภาพชาวสองล้อนะฮะเล่นด้วยกันแล้วก็เพราะว่าผมต้องรีบไปนะครับผม เดี๋ยวมันจะมืดนะครับเพราะว่าเหลืออีกตั้ง400 กิโลนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับ <laughs> เขาไม่ได้มาเล่นกับกูแต่เขากูไม่เล่นด้วยกับเขา <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราดันต่อไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันข้างหน้าดีกว่านะครับ เฮ้ยลูกพี่อ๋อนั่งหัวโดเลยสองคนเย็ดเจ้โอ้ยกูไม่สบตาดีกว่า ออกขวาดีกว่ากู เอารถคันนี้ออกซ้ายดีกว่าปะ ไปนะโอเคครับผม ว่าเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าอีกนะเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะครับไป
So you're still thinking of me, just like I know you.